สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Channel My Cooking Family ครับ ในวันนี้นะครับเราก็ได้นำการจัดอันดับอาหาร 10 เมนูที่อร่อยที่สุดในโลกนะตอนนี้จากสำนักข่าว CNN มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน จะมีเมนูไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 มัวบาชิกเกนอาหารจากประเทศคองโก เป็นการผสมผสานระหว่างเนื้อไก่และเครื่องเทศที่เข้มข้นเข้าด้วยกัน ลักษณะคล้ายกับสตูไก่ใส่กระเทียม พริก มะเขือเทศ พริกไทย กระเจี๊ยบ และเนย อันดับที่ 9 ไอศกรีม ของหวานเย็นชื่นใจที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1642 อันดับที่ 8 ต้มยำกุ้ง อาหารที่คนไทยรู้จักกันดี ซุปต้มยำของเครื่องสมุนไพร รสชาติกลมกล่อม แถมยังเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติอีกด้วย อันดับที่ 7 ลักซา อาหารจากประเทศมาเลเซีย เส้นมีลักษณะคล้ายกับเส้นขนมจีน ทานคู่กับซุปใส ปรุงรสด้วยปลาแมคเคอเรล พริก สะระแหน่ ตะไคร้ หอม และมะขาม อันดับที่ 6 แฮมเบอร์เกอร์ จากประเทศเยอรมัน ทาง CNN ได้เผยข้อมูลว่าที่ประเทศเยอรมนีเป็นประเทศที่มีเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลก เนื่องจากภูมิประเทศที่เอื้อต่อการเลี้ยงวัว ทำให้เนื้อเบอร์เกอร์นั้นอร่อยสุดๆไปเลยครับ อันดับที่ 5 เป็ดปักกิ่ง จากประเทศจีน เป็ดย่างหนังกรอบห่อด้วยแป้งบางๆ พร้อมราดน้ำซอสรสหวาน เมื่อทานคู่กันแล้วบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยครับ อันดับที่ 4 ซูชิ จากประเทศญี่ปุ่น คงขาดไม่ได้กับซูชิอาหารยอดฮิตจากประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นมีสภาพภูมิประเทศเป็นเกาะ ทำให้ส่วนวัตถุดิบที่มาทำซูชินั้น เป็นปลาที่สดใหม่ และมีรสอร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก อันดับที่ 3 ช็อกโกแลต จากประเทศเม็กซิโก เนื่องจากเมล็ดโกโก้ที่มีคุณภาพและอร่อยที่สุดในโลกนั่นเอง เป็นเหตุผลที่ช็อกโกแลตจากประเทศเม็กซิโกได้ครองอันดับที่ 3 ไป อันดับที่ 2 พิซซ่าสไตล์เนเปิลจากประเทศอิตาลี พิซซ่าสูตรพิเศษตามแบบฉบับอิตาลี ใช้วัตถุดิบหลักคือแป้ง มะเขือเทศ น้ำมันมะกอก เกลือ และใบโหระพา และที่ขาดนั้นไม่ได้ก็คือ มอสซาเรลล่าชีส อันดับที่ 1 แกงมัสมั่นจากประเทศไทย แม้จะเป็นแกงที่ใช้วัตถุดิบที่เรียบง่าย แต่ก็สามารถปรุงให้มีรสชาติที่อร่อยได้ แกงมัสมั่นจึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งแกง แถมอีกหนึ่งอาหารที่ติด 50 อันดับแรกนั่นก็คือส้มตำจากประเทศไทย ติดอันดับที่ 46 ครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับอาหาร 10 เมนูที่อร่อยที่สุดในโลกที่เราหามาให้เพื่อนๆชมในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ